ประพฤติตนให้ดีงามมีหลักอยู่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้าเมื่อหยุดพรากชีวิตเจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเองข้อสองห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอข้อสาห้ามทำผิดเรื่องชู้สาวจงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตอนเอง,ง,งข้อสีห้ามพูดปดมดเท็จจงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปข้อห้า ข้เสียบติดของมืนเมาทั้งหลายผลทางของข้าง,ง่ายแค่นี้แต่ทำได้ยากนะข้าไม่เคยบังคับใครให้ทิ้งทางโลกเพื่อเป็นสิทธิ์ของข้านี่คือความต้องการของยักษ์เองพวกเจ้าถึงจะใช้ชีวิตไปตามปกติก็เป็นสิทธิ์ของข้าได้นะ